เฮ้ย ได้จริง
เป็นเกมทายเพลงจากร้านเหล้า
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เก็บผ้าเช็ดหน้า
ชื่อภาษาอังกฤษครับ
ฮะปาด
เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ตอบครับ สวัสดีครับนี่ผมจะมาขายของครับจะมาขายแอป SKITz ครับ
เออขายเลยเหรอ
ขายเลยเผื่อคนดูอยากรู้ว่าแอป SKITz มีอะไรบ้าง
เอ้ย มีอะไรบ้างไหนเล่า
เคยไปร้านเหล้าไหม
ไม่เคยอ่ะ
โอเคกูไปคนเดียว
ไปเคยไป
ถ้าบอกว่าจะขอเพลงขอเพลงยังไง
เตะทิชชู่หรือไม่ก็เรียกเด็กกุ๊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 กขอเพลงหน่อยครับ
เคยขอเพลงแล้วเคยได้บ้างไหม
ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่บางทีก็เห็นนะเขียนใส่ทิชชู่ไปเด็กแม่งก็ขยำมันนึกว่าขยะทิ้งไปเรียบร้อย
น่าจะไม่ชอบหรอกแต่ว่าแอป SKITz สมมติว่าเราไปร้านเหล้าร้านนั้นนะมีแอป SKITz เราสามารถขอเพลงในแอปได้เลย
เฮ้ย
ขอปุ๊บแล้วก็รอ run คิวเพราะว่ามันไม่ได้ขอคนเดียวก็จะมีคนอื่นขอตามหรือว่าร้านอาหารก็ได้นะร้านอาหารที่เขามีเปิดเพลงที่เราอยาก
จะบ้า ร้านอะไรก็ได้อะ
เราบอกว่าวันสำคัญไปกับแฟนอยากฟังเพลงนี้เป็นเพลงสำคัญของเรากับแฟนอะไรเงี้ย
เธอจะมีใจหรือเปล่า
ประมาณนั้นพูดถึงเพลงเนี่ยรู้จักเพลงร้านเหล้ามากแค่ไหน
เฮ้ยผมมาเชี่ยวชาญอย่าเรียกว่าเชี่ยวชาญเรียกว่า professor
โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เข้าไหลมาเข้าในหัวนะ
music เพลง
เกมอยากเล่นเกมอยากเล่นเกมเดี๋ยวพี่คิดเกมให้เดี๋ยวพี่เรียกน้องๆมาเล่นด้วยเปิดเพลง
เฮ้ย เขาอยากเล่นกับเราไหมไปถามเขาก่อน
ไม่รู้มาครับกูลากมาเลย
แล้วเราเล่นไหม
ไม่เล่นเป็นกรรมการ
นี่ไงตรงนี้ไง
ผมไปเปลี่ยนชุดมาครับเดี๋ยวมา
ไปเปลี่ยนชุดด้วย
เดี๋ยวรออยู่นะรออย่างนี้
นี่คือไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าจะเล่นเกม
ไม่ได้คิดมาก่อนเลยอยู่เนี้ยเดี๋ยวมาโอเคครับก็นี่ครับ
เฮ้ยตลกอุปกรณ์น่ะ
นี่
เฮ้ย
กติกาอธิบายให้ฟังก็คือเป็นเกมทายเพลงจากร้านเหล้าแนะนำตัวครับ
เขารู้จักผมอยู่แล้วผมเซเลบ SKITz
บอกหน่อยเขาไม่รู้ชื่อมึงเขารู้แต่ว่ามึงแสดงเป็นอะไร
ขนุนครับชื่อขนุนผมเป็นเจ้าของแอปเองครับเฮ้ยเดี๋ยว โดนไม่เอาไม่เอา
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมอสชื่อมอสเป็นแม่บ้านอยู่ออฟฟิศ
ชื่ออะไรครับ
สมาร์ทครับ
ผมแบงค์ครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากรู้จักพอแล้ว
กติกาเกมก็คือเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังเป็น intro เฉยใครตอบได้ยกมือ
ยากว่ะตอบถูกว่าได้อะไร
ตอบถูกได้ตังค์เพลงร้อยผิดโดนตี
เฮ้ย โอ้ยเพลง2,000นะเว้ยเพลง2,000นะเว้ย
เพลงละร้อยเองเพลงไปนะ
เอ้าก็20เพลงเอ้า
แต่กี้บอกว่าเพลงก็ 2,000
เออ
เมื่อกี้บอกเพลงละ 2,000
มึงบอกเพลงละ2,000
เพลง2,000นะเว้ย
ไปแล้วสมองไปหมดแล้ว
มีทั้งหมด20เพลงเดี๋ยวจะวางไว้นี้ก่อนปุ๊บตอบผิดปุ๊บหยิบแล้วตีเลย
ตีไงนะ
ใช่ตีคนที่พูดผิดตีคนที่พูดผิด
ก็เนี่ยก็เราพูดอยู่นี่ไง
เขารู้
ตีคนไหน
ตีคนที่พูดผิด
อ่ะนี่ไง
เออโอเค
คนที่ตอบไม่ถูก คิดว่าตัวเองรู้เรื่องเพลงร้านเหล้ามากแค่ไหนอัดมาเที่ยวร้านเหล้ามากี่ปี
โอ้โห
ปีเดียวครับ
ปีเดียวที่เที่ยวร้านเหล้า
ปีเดียวเที่ยว
ไม่ มึงต้องบอกว่าปีเดียวที่ไม่ได้เที่ยว
อ๋อ
ปีเดียวที่เที่ยวร้านเหล้า
ปีเดียวที่ไม่ได้เที่ยวเฮ้ยผมว่าผมง่วงว่ะพี่
อะไรวะเที่ยวมากี่ปีแล้วร้านเหล้า
เที่ยวมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4
โอ้
โอ้ยก่อนเกิดเลยมั้ง
เที่ยวมาประมาณ3 ปีอะ
เที่ยวร้านเหล้า
เที่ยวแล้วพี่ขนุน
ขนุน ไม่ต้องถามเพราะว่าขนุนน่ะคือคอนโดมันกับร้านเหล้าจะคือแทบจะอยู่ติดกันแล้ว
อืม
อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงเลย
เหนื่อยว่ะ
พร้อมนะครับ
อะไรอ่ะ เรายังไม่หันมามองเลย
กูไม่ทันกูไม่ทัน มอสยกก่อน
วันเกยตื้นวันเกยตื้น
เอ้า เอ้า
อ๋อ
แล้วนี่อ่ะ
มัดยกค้างไม่ได้
เฮ้ยคุณขี้โกงเนี่ย
ใช่ไหม พี่หนุนตีน้องทำไม
อ้าว มือทำไม
มือมันล่างมือมันล่างเฮ้ย
เออ เฮ้ย ได้จริง
ได้จริงครับได้จริง ยัง
ยัง
มันง่ายไป
เออ
เก็บนายกศพ
โอ้
โอเค
เหมือนยายกู
โอ้โหยังไม่ได้ยินเลย
อะไรวะ
เฮ้ยยัง
เอ้าพี่ไปหามองหน่อยดิ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ เฮ้ย
เอายัง
อะไร
ฝุ่น
ผิดครับ คุณหมดสิทธิ์ตอบไปครับเหลืออีก2 คน
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเปิดต่อให้นะครับ
โอ้โหรู้เลยเนี่ย
ไม่ต้องมึงไม่รู้ เพลงอะไรอ่ะ
อะไรวะเอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
ผมรู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวกูลืมแล้ว
ผมรู้แล้ว แป๊บนึงไม่ได้นะครับพักตอง
1
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
2 3
ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ชอบกูปะเนี่ย มึงไม่หยุดเลยเพลงอะไรวะ
ผมรู้แล้วเร็วบอลต่อ
ลืมชื่ออ่ะ
มันชื่อเฮียอะไรวะ
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่บอก
ตอบตอบ
ไม่รู้เลย
ตอบครับ
มึงถ้าเกิดมึงไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
1 2 3เอ้ย
ลาย
เอ้
เฮ้ย
ย
มหาฟาเธอร์
เออทำไมกูไม่รู้วะ
เอาไปครับ100
รู้ป่ะ
มหาฟา
รู้
เราไม่ค่อยได้เที่ยวไงนี่เขาเที่ยวบ่อย
เออใช่ไม่ค่อยเที่ยวไงใสๆ
อยู่แล้วเขาบอกแฟนไปวิ่ง
ใช่
ขอโทษ
จะหัว เฮ้ยเฮ้ยแอบดีใคร
มอนครับ
เห็นไหมแอบดีครับของสันแตมอภิวัตรรวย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 
ไม่เล่นไพ่
รวยรวยรวย
ทำไมกูไม่ได้สักข้อเลยไอ้เหี้ย
มอนครับ
อะไรวะ
รอของจีนกสิดิต
รอ W8 ครับ300ครับ300ครับ
ดึ๊บจินนี่จ้าไอ้
ผิดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยห้ามถาม เฮ้ยแอบกระซิบกันเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ย อะไรหนึ่ง
เก็บผ้าเช็ดหน้า
มันไม่ได้ชื่อนี้ครับ
อันเดียวกันแหละแต่กูแค่บอกมึงผิดแค่นั้น
เฮ้ยรอตีเลยเหรอ ป้ากันได้เฉย
มาจะได้เลย
เออ
ได้ครับ
เฮ้ยทำไมกูเติม
เอ้ย
ชื่อเพลงเขาวะ
ร้องเต็มเพลงไอ้กู
เพลง
หนึ่ง
ของแว่นใหญ่อะแป๊บนึง
สอง
สอง
แป๊บนึงแป๊บนึง
สาม
สาม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเฮ้ย
เราช้าเราช้าเราช้า
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
ทุกอย่างเป็นทุกอย่างเฉยๆ
ถูกต้องครับ
โอ้ เราอุตส่าห์จำเมโลดี้ได้ ไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ถือว่ายุคทองของเขาจริง
เฮ้ยคุกกี้เสียงไทยจ้า
ๆขอชื่อภาษาอังกฤษครับ
ฮะปาร์ต
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
ฟอร์จูนคุกกี้ป่าวะอะไรไม่รู้ว่า
โคนิซูรุฟอร์จูนถูกแล้วถูกแล้วให้น้องให้
โค ฟอร์จูนคุกกี้
เฮ้ย
น้องให้น้อง
ให้น้องเห็นไหม400แล้วนะ400แล้วนะ
ทำไมมานั่งเงียบกระดูก
อื่นอื่น
เฮ้ยรู้แล้ว
เล่นคนเดียวเลย
ของอะตอมสักของอะตอม
โอ้ยเชี่ยไอ้แย่วะ
ของอะแป๊บนึง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
สอง
มันชื่ออ่าวเฮ้ยเหรอ
อ้าวมึงเป็นกรรมการจริงวะเนี่ย
เอาเฮ้ย
ไม่เขียนว่าอ่าวเฉยอะ
นั่นไงก็ไม่ใช่ไงแล้วไปบอกทำไม
เอา เอาเฉยๆเหรอเอาแต่พี่ก็เฉลยมาแล้วอะ
เขียน ใช่ใช่
เออ
มันอ่าววงเล็บเฮ้ย
เอาเออ
เป็นกรรมการได้ยังไง
500แล้ว
กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเล่นของสูง
คือน้องมันกลัวมันจะตอบรู้เลยว่าร้อนเงินตอนนี้
เกินไอ้กล้องดูเลยยกก่อนอยู่แล้วเฮ้ย
ร้อนอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่รู้อะ โอ้ย
หนึ่ง
นอกจากชื่อฉัน
เอ้ย
ก็ครับมาร์ทมึงไม่เอาเลยเหรอ
เดินตอนมันว่างเปล่ามากนะแบบมึงไม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เนี่ย
นึกไม่ออกอ่ะ
มาครับ
หนึ่ง
มึงยกไว้ก่อน
สอง
รอยยิ้มรอยยิ้มสักครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมไม่รู้เลย มึงยกไว้ก่อน
เหี้ย
เพลงของคู่กันนะ
อย่ายกมืออย่ายกมือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หมุนยกมือ
ไม่ยัง พอหลัง
โอเคไหม
เดี๋ยวนะ
ถ้าไม่ได้ผมจะข้ามเพลง
ใกล้นะครับ
เอ้ยใช่แล้ว
ใช่ เออรอยยิ้มอะไรวะ
ดู
โอเค
ซีรีส์นะแต่แบบ
ตอนนี้ผ่านไป10เพลงแล้วนะครับต่อไปใครโดนผมจะเอาแป้งมาโรยผมจะ
จำไม่ได้ โอ้ย
วางเองก่อน
ไอ้บ้า ก็
เฮ้ย
มายกก่อนครับ
เฮ้ยอะ
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง สอง
ลอย
สาม
ละลอย
ไม่
ก็ลอย
ใช่เหรอ
ก็ลอยละลอยไง
น้องหนึ่งว่าตอบแล้วแล้วลอยใช่นะครับไปตัง
ก็ลอยละลอย โดนแป้งป่ะ
ไม่โดน
ต้องแป๊บนึงผมให้มาร์คตัดสินครับ
โดน
มา
อ๋อเหี้ย
มือมาร์
อะไร
มามึงตอบน้อยๆสุดนะถ้าข้อที่โดนตอบไปโดนหูมึง
อ้าว
จริง
ขาวนะ
เก็บเหี้ยมา10อ่ะ
มึงเจอ
กลัวไหม
ฮะ
กลัว
มาร์คชุบแป้งทอด
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ผิดด้านพี่
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษก็เห็นส่งมาให้พี่ไม่ได้ปิดให้พี่เหรอ
แบงค์ ด้าน ไม่ได้ปิดไม่มีผิดด้านผิดด้าน
อ๋อ น้องไม่ได้ปิดน้อง
จบเกมจัด
มันเป็น
อุบัติเหตุบนกระป๋องอะอุบัติเหตุกูอะ
โอเคพร้อมนะพร้อมนะ
ตอนรับพี่ว่า
เมื่อหมดแล้วน้องอะน้อง
โอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้โหต้องด่าใครอ่ะ
มอนครับ
เฮ้ย
ไม่แหมว่าอะไร
หนึ่ง
พี่
สอง สามอ่ะโดน
เฮ้ยขอ
เดี๋ยวพี่จะไปหรอกพี่จะไปหรอกพี่จะไป
ไม่แป๊บนึง
พี่จะไปหรอก
โอเคต่อ
อ้าวกูลืมเลยเนี่ย ไอ้
เตรียม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
หนึ่งสอง
สอง
เดี๋ยว
สาม
เดี๋ยว
มา
ไม่
ไอ้ไม่
นั่ง
เดี๋ยวก่อน
ไม่มึงตอบไม่ได้แล้ว
ผ่าน
นั่งลง
ผ่าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผ่าน
นั่งลงนั่งลง
โอ้
ผ่านเป็นอีกแบบ
ย
เหมือนมึงแพ้แป้ง
โอ้
เพื่อนหนูชุบแป้งทอด
อย่าใครคิดเกมไอ้เหี้ย
ต่อไปตามไม้ครับ
หนึ่งสอง
จันเจ้า
ไม่ใช่เลย
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจันเจ้าเหมือนกัน พี่จะปัดหรอกพี่จะปัดหรอก
โอเคนั่งนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย เยอะไปเปล่า
โอเค
มอส เคลิม
มันชื่อเพลงว่าเคลิม
อ้าวเกมนี้เกมนี้
เคลิส
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
โอเค
ถูกแล้ว
เออเคยไอ้เหี้ย
โอ้ยใครจะออกค่าซักเสื้อให้กูเนี่ย
ฤดูร้อนของพาราดอก
เฮ้ยมึงฟังเพลงเยอะจังวะ
ตอนกูอยู่มัธยมอ่ะกูจะวิ่งเข้าคาราโอเกะตลอด
ร้องเพลงอะไร
ถุยไปคาราโอเกะไปทำอะไร
ก็ราคาเกะเรามันไม่เหมือนคนอื่น
คาราโอเกะมึงคืออะไร
ที่มึงไปอ่ะ
ไม่ได้ร้องกูไม่ได้
ก็ร้องเพลงแหละ
เนี่ยมึงเนี่ยหลุดหมดแล้วโอ้เขารู้หมดแล้วไปคาราโอเกะแบบไหน
ร้อง
มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมขอ
มึงเก่งไปป่ะไอ้เหี้ย
ฟังพี่แป๊บนึง
หนึ่งสอง
คิดมาก
คิดมากถูกต้องครับ
เก่งไปป่ะไอ้เหี้ย
มึงรู้กันบ้างกูถามจริงมึงรู้กันบ้าง
ไม่ได้รู้แต่จำได
แม่งตึงๆมึงได้เหรอ
้ คุ้ม
ขอใหม่ครับขอใหม่ขอใหม่ครับขอใหม่มันยกพร้อมกันผมจะให้จับหู
จับหูจับหู
จับหูมึงสิ หนึ่งสองไปเพลง
ยินดีที่ไม่รู้จัก
โอ้โห
ครับผม
ไอ้เหี้ย
เช้าไม่กลัว
มึงเก่งไปแล้วไอ้เวร
บ้านขายตู้เพลงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยรู้ทุกเพลงเลยโอ้ อ้าวเยี่ยมเลย
โคตรแม็ก
เอ้ย
บุษบา
ตีเตรียมเลย ไม่รู้เหมือนกันครับ
มึงรู้แล้วอะไร
อะไร
เอาตอบไปได้แล้ว
ขออีกประโยคนึงขออีกประโยคนึง
อ้าวเรื่องนึง
มันคือป๊อตมาเล่นด็อกใช่ไหมนักร้อง
ใช่
ใช่
บอสมันจะดอกตอบได้ครับ
ตอบไม่ถูกว่ะไม่ได้
ขอทำโทษเลยนะ
พี่ขนูไม่ใช่พี่แบบ
ขอทำโทษนะ
แต่ผมตอบถูกครึ่งหนึ่งคือชื่อนักร้องไง
ไม่เกี่ยวไม่ได้นับเพลง
ผมโดนครึ่งเดียว
กติกาคือชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่า สุดท้ายปะ
ตอบด้วยตอบนะครับ
สุดท้าย
สุดท้ายต้อง
สุดท้ายแล้วเธอไม่โก
เดี๋ยวสะบัดก่อน
ไม่โก
ไอ้เหี้ยมาทางนู้นดิ
เฉลยเลย
ยอมไหม
ยอม
ยอมถ้าพี่บอกชื่อเพลงวันนี้คือออกทุกคน
อ๋อ
ยังไม่ได้พูดเลยชื่อเพลงว่าตาสว่าง
ยัง โอ้ไม่มีความอยู่ในหัวเลยสบาย
เปิดร้านไหนวะเปิดร้านไหน
บุษบาเลยอะ
จำได้มันประกอบละครปิดทองยาหัวใจวาบุญ
พี่เกิดไม่ทันเรื่องนั้นนะ
โอ้โห
ยกเร็วอย่าง
มาครับมา
เร็วมาก
หนึ่ง
คนมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินพูดจริง
มันผิด
เอาชื่อ
ผิด
โอเคชื่อเพลง
ผิด
ไม่ได้ให้ร้อง
ชื่อเพลง
คนมีเสน่ห์
ของพี่ป้าง
เหลือเกิน
ไปถึงพี่เหรอ
ไม่ถึงของเราใช่ไหม
เหมือนกู
นักเลงด้วยอย่ายุ่งกับเขา
วันนี้มาขึมวันนี้ผมขึมอะ
พร้อมนะครับ
ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลยของสล็อตแมชชีน
โยนตอบมา ชื่อเพลงนะ
ผ่าน
ฮะ
ผ่านโอ๊ยเอาตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็มึงยกมือมันต้องตอบแค่ขอผ่าน
ก็ผ่านไงก็ไงผ่าน
เอาก็ตามหมอดิ
ตามมาต่อตามมา
อาตาก่อน
ก็ตาม
ต่อ
ไม่ใช่ก็ผ่านไงผ่าน
หมอดิ
ก็ตอบมาชื่อเพลง
ก็ผ่านไง
แล้วน้องตอบผ่าน
ก็ผ่านกูก็ผ่านไงกูผิดตรงไหนก็ผ่าน
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ผ่าน
โอเคคนอื่นต่อ
ผ่านใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ชื่อเพลง
ผ่าน
โอ้ย
ที่มึงเอาออกเมื่อกี้
สรุป
ผ่าน
หมายถึงผมผ่าน
ชื่อเพลง
ปุ๊บใครคิดเกมนี้ไอ้เจอไหม
กูไงนี่ก็จบเกมนะครับกับเกมตอบเพลงในร้านเหล้าครับทั้งหมด20เพลงคนที่ได้ดังมากสุดคนนี้น่าจะเป็นเพลงนะ
โอ้ยังต้องคิดอีกเหรอ
ได้กี่เพลงนะ
ได้3เพลง
ได้ไป300หนุ่มได้กี่เพลงนะ
700กว่าเพลงอ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้
กูทำแค่20เพลง
ห้าเพลง
5เพลง 500หมดได้ตั้ง 1,200 เลยเหรอ
ใช่
2เพลง
มาขายชื่อเพลงปะ
ก็ตอบไวมากตอบไวจริงๆนะขอบคุณครับสำหรับการรับชมก็ฝากแอป SKITz นะครับทั้งโดยทั้ง Android และ iOS ครับผมพิมพ์ง่ายๆแค่ว่า SKITZ ครับ
ร้านไหนอยากใช้ก็ทักไลน์ไปได้เลยนะครับผมนี่ของดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะ
ครับผม ถ้าชอบเกมแบบนี้ครับคอมเมนต์ไว้ด้านข้างล่างครับผมจะไม่เล่นเกม
เฮ้ยแบงค์งู งู
เดี๋ยวมาเล่นเกมประมาณนี้อีกครับผมงูเหรองู
อ๋อ งู
จริง
โอ้ย แต่ก่อนนี้จากไปครับไป
ช่วยกูเก็บไปนะ
เก็บทำความสะอาดครับไปที่เกมไปที่เกมก็เก็บด้วยปิดไฟด้วย
ของกูก็เตรียมตังกูก็เป็นคนจ่าย
ปิดไฟด้วยไฟออฟฟิศ ไปเลิกเก็บเบียร์ให้สะอาดนะ